ในวันที่ตู้เย็นนะคะ มีแค่มันฝรั่งแล้วก็พริกหวานค่ะ มาทำเมนูง่ายๆกันค่ะ ก็เป็นอาหารอินเดียแบบมังสวิรัตินะคะ แล้วก็วันนี้จะทานคู่กับโรตีของอินเดียด้วยค่ะ หลังจากเตรียมวัตถุดิบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำมันฝรั่งไปผัดก่อนเลยค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยพริกหวานแล้วก็หอมแขกค่ะ ในกระทะใบเดิมใส่ใบกระวานนะคะ กระวานดำค่ะ ยี่หร่าค่ะ จากนั้นก็ตามด้วยหอมแขกที่เหลือของเราลงไปค่ะ ใส่มะเขือเทศลงไปหนึ่งลูกนะคะ กิ่งมีแบบปั่นก็เลยใช้แบบปั่นนะคะ แล้วก็ใส่ขิงแล้วก็กระเทียมสับลงไปค่ะ หรือไม่ก็ใครมีแบบปั่นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อทุกอย่างสุกแล้วนะคะ ก็ปิดแก๊สได้เลยค่ะ จากนั้นก็ตั้งให้เย็นตัวแล้วก็นำไปปั่นค่ะ ในกระทะใบเดิมใส่ผงขมิ้นแล้วก็พริกป่นนะคะ ตามด้วยเครื่องแกงที่เราปั่นไว้ค่ะ ในส่วนของการปรุงรสนะคะ ก็มีผงกะรัมมาซาล่าค่ะ ผงยี่หร่านะคะ แล้วก็ผงผักชีค่ะ ผัดไปสักพักก็ปิดแก๊สนะคะ แล้วก็กิ่งจะใส่โยเกิร์ตประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนค่ะ อันนี้ก็คือปรับรสได้ค่ะ หลังจากเครื่องแกงของเราเรียบร้อยนะคะ ก็ปรุงรสด้วยเกลือค่ะ จะใส่น้ำตาลตัดความเปรี้ยวของโยเกิร์ตไปนิดนึงนะคะ ใครจะไม่ใส่ก็ได้เหมือนกันค่ะ ตอนนี้รสชาติของเครื่องแกงของเราอร่อยแล้วนะคะ ก็ใส่ผักที่ผัดไว้ก่อนหน้านี้ลงไปเลยค่ะ จากนั้นก็ปิดฝานะคะ แล้วก็ตั้งไฟอ่อนไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีจนผักของเราสุกนิ่มค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้ทานกับโรตีอินเดียค่ะ ก็คือเป็นการทำโรตีแบบสไตล์อินเดียเลยนะคะ พองๆแบบนี้อร่อยมากค่ะส่วนวิธีการนวดแป้งแล้วก็การทำโรตีเนี่ยกิ่งเคยทำคลิปแยกไว้ให้ดูแล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ปิดท้ายด้วยการทาเนยกีหอมๆค่ะอาหารอินเดียในวันนี้ของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเครื่องเคียงอื่นๆทานคู่ด้วยค่ะ